สำหรับในวันนี้ก็ถือว่าเป็นการดำเนินการเปิดให้บริการ เป็นครั้งที่2เรามีความมุ่งหวังคาดหวังว่าในปีนี้นะครับปี 2565 นั้นเราจะสามารถที่จะเปิด ให้บริการ โดยมีรถซึ่งเป็นรถที่มีคุณภาพในการใช้พลังงานที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมคือใช้พลังงานไฟฟ้าเนี่ย ได้ไม่น้อยกว่า 1,250 คัน และมีเป้าหมายที่ต้องดำเนินการ ทั้งระบบในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลใน3ปี นับจากปีนี้เป็นต้นไปเนี่ย ให้ได้ไม่น้อยกว่า 5,000 คัน การเชื่อมโยงการเดินทางอย่างไร้รอยต่อ รถ เรือราง ประเทศไทยกรุงเทพมหานครปริมณฑลนั้น มีการพัฒนาในเรื่องระบบ Mass Transit ในการขนส่งเนี่ยให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ยไม่ได้ด้อยกว่าประเทศอื่นๆผมเข้ามารับตำแหน่งตั้งแต่กรกฎาคมปี 2562 3 ปีกว่านะครับถึงจะเริ่มสามารถให้บริการรถ EV คันแรกในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ทุกเรื่อง ไม่ได้ง่าย แต่ไม่มีอะไรที่จะทำไม่ได้นะครับถ้าเรามีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจในการที่จะดำเนินการ โลจิกของการเดินทางใน กรุงเทพมหานครและปริมณฑลในการคมนาคม เรื่องแรกคือเรื่องความสะดวกสาย 17 วิ่งจากพระประแดงไปอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเชื่อมต่อกับระบบการขนส่งทางราง ก็คือรถไฟฟ้า สายสีเขียวบริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ส่วนสาย 82 ก็จะเริ่มเปิดให้บริการจากท่าน้ำพระประแดงไปที่บางลำพูสาย 82 เนี่ยก็จะมีการเชื่อมต่อการขนส่ง ทางน้ำณท่าเรือสะพานพุทธ เราจะสามารถดำเนินการผ่านท่าเรือแห่งนั้นซึ่งถือว่าขณะนี้เนี่ยกรมเจ้าท่า ได้พัฒนาเป็นท่าเรืออัจฉริยะนะครับมีระบบการจำหน่ายตั๋วที่เป็นบัตรโดยสารอัตโนมัตินะครับซึ่งจะเป็นการรองรับรูปแบบการเดินทางของคนรุ่นใหม่ จะช่วยแก้ปัญหาในเรื่อง การลด PM 2.5 จะช่วยให้คุณภาพชีวิตในการเดินทางเนี่ย มีคุณภาพชีวิตที่สูงขึ้นนะครับนั่นก็เป็นเรื่องที่ผมคิดว่า จะทำให้การเดินทางของพวกเรานั้นมีความสะดวก อีกมิติหนึ่งก็คือเรื่องความสบายเป็นรถเย็นปรับอากาศมีเครื่องฟอกอากาศก็จะทำให้ชีวิตของพวกเรานั้น มีความสบายเพิ่มขึ้นมีเรื่องที่ได้เรียนกับทางบริษัทไปว่าอยากให้ติดตั้ง โทรทัศน์เนี่ยเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้มีโอกาสในระหว่างนั่งรถเนี่ยได้ติดตามข่าวสารข้อมูล ที่ถูกต้อง อีกมิติหนึ่งก็คือเรื่องของความสะอาด สาย 8 ซึ่งผมไปขึ้นเมื่อเดือนสิงหาคมนั่นนะ รถทุกคันใช้พลังงานไฟฟ้า เสียงเบา พลังงานไฟฟ้านั้นถือว่าเป็นพลังงานสะอาด ซึ่งเป็นการดำเนินการที่สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาล วันนี้เราอาจจะได้ยินคำว่าภาวะโลกร้อน climate change นะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะแก้ได้ก็คือต้องมีพลังงานสะอาดเท่านั้น เราเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะช่วยดำเนินการ และประเทศไทยมีเป้าหมายอีก 20 ปีนะครับ ในการที่ต้องทำให้ประเทศเรานั้นใช้เป็น Green Energy ในเรื่องของความประหยัด ต่อไปนี้สามารถขึ้นรถเย็นเนี่ยของไทยสมายบัส โดยสามารถที่จะเริ่มต้นที่ราคา 10 บาท แต่ต้องนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ มาแสดงนะครับเพื่อซื้อบัตรโดยสารอิเล็กทรอนิกส์ ถ้ามีพี่น้องประชาชนที่ต้องเดินทางตามระยะทางเนี่ยแล้วจ่ายค่าโดยสารรวมกันในวันนั้นเนี่ยครบ 40 บาทเมื่อไหร่ จะไม่มีการเก็บเพิ่มแล้ว แต่ถ้าเป็นผู้ที่เป็นผู้ด้อยโอกาส มีการให้บริการที่เป็น universal design นะครับให้กับพี่น้องเหล่านี้สามารถใช้บริการได้ด้วยความปลอดภัย ก็จะมีค่าโดยสารเหลือเพียงครึ่งเดียวนะครับ ก็คือวันละ 20 บาทเท่านั้นนะรถทุกคันเนี่ยมีการติดตั้งเทคโนโลยีควบคุมความเร็ว มีการติดตั้งระบบ AI ที่จะควบคุมพฤติกรรมของคนขับรถ ในรถเนี่ยก็มีการติดตั้งระบบกล้องวงจรปิดถึง 6 จุดนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมว่าดีที่สุดนะครับ เพราะว่าโอกาสที่จะเกิดการก่ออาชญากรรม หรือการทะเลาะวิวาทอะไรบนรถต่อจากนี้ ก็จะมีสิ่งเหล่านี้ที่เป็นเครื่องที่คอยป้องกัน สำหรับในเดือนนี้นะครับ ก็เราเปิดครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นครั้งที่2นะครับ ก็2สายคือสาย 17 กับสาย 82 เป็นการเปิดให้บริการ ซึ่งเราวางวัตถุประสงค์ในการให้บริการเนี่ยในเรื่องของการที่จะให้เกิดความสะดวกกับพี่น้องประชาชนนะครับ ที่อยู่บริเวณเนี่ยฝั่งธนนี่นะครับ ฝั่งพระประแดงเนี่ยในการที่จะสามารถเดินทางจากพระประแดงเนี่ยนะครับ ซึ่งจะมีการไปเชื่อมต่อการเดินทางกับระบบการขนส่งทางรางนะครับ ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ซึ่งถือว่าเป็นศูนย์กลางของการเดินทางของกรุงเทพมหานคร ก็จะไปเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีเขียว BTS นะครับ ส่วนสาย 82 เนี่ยก็จะเปิดให้บริการจากท่าน้ำพระประแดงไปที่บางลำพูนะครับ ซึ่งก็จะมีการวิ่งผ่านบริเวณสะพานพุทธด้วย ซึ่งบริเวณสะพานพุทธนั่นน่ะก็จะเป็นจุดเชื่อมต่อให้สามารถไปใช้ท่าเรือสะพานพุทธ ซึ่งขณะนี้เนี่ยกรมเจ้าท่าของกระทรวงคมนาคมเนี่ยพัฒนาให้เป็นท่าเรืออัจฉริยะนะครับ มีความปลอดภัยมีการสามารถใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์ในการที่จะเดินทางได้ เดินทางโดยสาย 82 เนี่ยเราอยากจะเดินทางต่อไปในจุดหมายปลายทางที่สามารถไปทางน้ำได้เนี่ยก็ลงตรงนั้นได้เลย คือเรื่องของความสบายยืนยันว่าความสบายเนี่ยมีมากกว่าในอดีตนะครับ เพราะว่าเป็นรถที่ใช้ ระบบปรับอากาศส่วนอีกด้านหนึ่งก็คือเรื่องของความสะอาดนะครับก็ยืนยันว่า รถทุกคันที่ใช้พลังงานไฟฟ้านั้นเป็นพลังงานสะอาด จะสามารถที่จะลดนะครับปัญหาในเขตกรุงเทพมหานครปริมณฑลในเรื่องของ pollution เรื่อง PM 2.5 ซึ่งเรามีเป้าหมายนะครับว่าในปีนี้จะเปิดบริการโดยการใช้รถไฟฟ้าให้ได้ไม่น้อยกว่า 1,250 คันแล้วก็จะใช้เวลานะครับในการที่จะบรรจุรถเนี่ยเปลี่ยนรถเดิมๆรถเก่าๆเนี่ยไม่น้อยกว่า 5,000 คันใน 3 ปีต่อมานะครับก็ต้องเรียกว่าความประหยัดที่จะเกิดขึ้นเนี่ย เราเก็บค่าโดยสารคล้ายๆโครงสร้างเดิมของการเก็บค่าโดยสารคือตามระยะทาง 15 20 25 บาท เพื่อเป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในการลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางนะครับโดยประจำวันเนี่ย ก็ได้กำหนดโปรโมชั่นนะครับที่บอกว่าใน 3 เดือนตั้งแต่ที่ให้บริการตั้งแต่เดือนสิงหาคมมาเนี่ย ให้โปรโมชั่นกับพี่น้องประชาชนที่เดินทางแล้วต้องจ่ายค่าโดยสารต่อวันเนี่ย เกิน 40 บาท ถ้าถึง 40 บาทเมื่อไหร่ไม่ต้องจ่ายแล้วนะครับสามารถที่จะเดินทางได้นะครับอันนี้ก็เป็นพี่น้องที่เป็น บุคคลปกตินะครับ พี่น้องประชาชนที่เป็นผู้ด้อยโอกาสเนี่ยซึ่งได้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรืออะไรพวกนี้นะครับก็สามารถเอาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี่ไปแสดง นะครับเพื่อซื้อบัตรอิเล็กทรอนิกส์โดยสารนะครับก็จะได้ใช้ค่าบริการเหมือนที่เคยได้ใช้อยู่ แล้วสำหรับผู้ด้อยโอกาสที่เป็นพี่น้องผู้พิการเนี่ยนะครับซึ่งพวกนี้เนี่ย ก็สามารถ เสียค่าบริการได้เพียงครึ่งเดียวก็คือ 20 บาทไม่เกิน 20 บาทต่อวันการใช้เทคโนโลยี ระบบ AI เข้ามาช่วยในเรื่องของการที่จะควบคุมความเร็วรถ ในการที่จะเฝ้าติดตามพฤติกรรมการขับขี่ของพนักงานนะครับขับรถสิ่งที่เป็นความปลอดภัยจริงๆในรถเนี่ยก็คือระบบเฝ้าระวัง การที่จะเกิดเหตุอาชญากรรมหรือความรุนแรงในรถ ทางบริษัทติดกล้อง CCTV ไว้บนรถเนี่ย6จุดด้วยกัน ทั้งรถนี่จะสามารถเห็นทุกๆส่วนในรถนะครับนั่นก็คือสิ่งที่ผมมาในวันนี้
รัฐมนตรีขอบพระคุณท่านที่ช่วยสนับสนุนคนพิการนะคะ
ขอบคุณมากครับ นะ <laughs>
ดูแลคนพิการจังหวัดสมุทรปราการอำเภอพระประแดงค่ะทำด้วยลอตเตอรี่
อ๋อ โอ้
ฝีมือ
เป็นอีกนิดนะโอเคแข็งแรงนะเต็มที่เลยครับ
เดี๋ยวให้
ดูนะครับ ได้ไหมได้ไหมหัวเราไม่ตรงโอเคครับ ครับ เข้ายังไงล้อบิดหน่อยนะ เห็น ดูพี่เขาเข้าที่เรียบร้อยป่ะ <laughs> เลื่อนถอยหลังนิดหนึ่งได้ไหม นะเดี๋ยวนี้มันติดไป โอเคครับ นั่งสบายนะ ที่ใช้ประจำ
ใช่ค่ะ
สายนี้เลยป่ะนะ แล้วดีไหม
ใช้หลายสายเพราะว่าหนูเรียนด้วยแล้วก็ทำงานด้วยค่ะ
อ๋ อต้องไปต่อนะอ๋อ อันนี้มันเป็นไฮดรอลิกหมดเลยนะ แข็งแรงไหม latching แน่นไหมครับดูดิ ดู latching ลองขยับดูที่เคลื่อนไหม โอเคนะพี่นะครับโอเคครับไป
ตั้งแต่มีรถเมล์ที่นี่นะคะคือเมื่อก่อนหนูขึ้นรถเมล์ไม่ได้เลยเดินทางไปเรียนไม่สะดวกเลยค่ะเพราะว่าหนูอุบัติเหตุแล้วก็รถแท็กซี่ส่วนใหญ่เขาพอเห็นวีลแชร์ปุ๊บเขาไม่รับ
มันขึ้นยาก
ใช่ค่ะหนูต้องรอตากฝนตากแดดอยู่อย่างเงี้ยค่ะแต่พอมีรถเมล์คันนี้หนูสะดวกมากเลยค่ะก็ไปไหนมาไหนเองได้อะไรอย่างเงี้ย
ขึ้นไม่ได้ อืม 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 ได้
ต้องขอบพระคุณทั้งสองท่านเลยนะคะ
ก็พยายาม ครับพยายามเร่งอยู่ตอนนี้นะครับเพราะเป้าหมายเราเนี่ย 1,250 คันเราต้องทำให้ได้นะครับในปีนี้
ตัวคนพิการเนี่ยเขาการใช้วีลแชร์เนี่ยแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนเขาอาจจะพิการที่แบบคล่องตัวเขาก็ใช้วีลแชร์คันเล็กกว่านี้แต่บางคนที่แบบ
ใช่ อืม อืม
เป็นหนักกว่าหนูเนี้ยค่ะเขาจะใช้วีลแชร์คันใหญ่แล้วทีเนี้ยเวลาเดินทางอ่ะเขาก็มีผู้ดูแลไปบางทีไม่มีผู้ดูแลอย่างเงี้ยมัน
อืม อืม ครับ
พอ รถเมล์มีคนดูแลให้อย่างเงี้ยเราก็สะดวกขึ้นนะคะ
ดีครับ นี่ที่พูดไว้เห็นไหมฮะ CCTV เนี่ยมีเห็นไหมลูก
<laughs> ใช่ค่ะ
อันนี้เนี่ยเพื่อให้ดูพนักงานดูว่าเขา training คนยังไง เขา training คนยังไงแต่ในอนาคตเนี่ยผมบอกว่าให้เชื่อม เป็นอินเทอร์เน็ตทีวี แต่ไม่ได้ดูแบบอะไรได้แบบ อย่างที่เราเรียกนะก็ต้องเป็นดูภาพรวมนะครับแต่ว่าเน้นในเรื่องของการสื่อสาร
ค่ะสำหรับพี่น้องคนพิการของพวกหนูนะคะ
อ่า
ตั้งถ้า Universal Design สะดวกระบบขนส่งสะดวกเนี่ยพวกหนูเนี่ยสามารถที่จะไปไหนก็ได้แต่นี่แบบเมื่อก่อนน่ะไม่ได้เรียนสูงกันขนาดนี้
อืม
ตอนนี้พอเดินทางสะดวกเริ่มออกมาเรียนกันแล้วจากปกติจบม .3 ก็พอแล้วค่ะเพราะว่าไปไหนไม่ได้ไปทำงานก็ไม่ได้
อืม
ตอนนี้เริ่มมีการเรียนถึงขั้นปริญญาตรีเพราะว่าเราเรียนฟรีนะคะแล้วก็คนที่มีศักยภาพหน่อยก็เริ่มเรียนไปถึงระดับปริญญาเอก เดี๋ยวอีกหน่อยคนพิการก็จะเริ่มมีเป็นด็อกเตอร์กันขึ้นมาเยอะขึ้นเพื่อมาช่วยกันพัฒนาประเทศด้วยกันเนี้ยค่ะ
ใช่ใช่